ในปี 2540 ไม่มีแก๊งนักเลงแก๊งไหนที่เป็นที่พูดถึงของชาวบ้านร้านตลาดได้เท่ากับ แก๊งเจ้าโลก
แก๊งเราเนี่ยต้องมีท่าประจำแก๊งก่อน
เอาท่านี้ไหม
เจ้าโลก พงาด
จ้าพอไหม
เออจ้าว่ะ
mission ของแก๊งนี้ก็คืออยากจะทำอะไรแล้วมันประสบความสำเร็จ
มันอยากที่จะดูแลทุกๆอย่างให้แบบเป็นไปได้ด้วยดี
พวกเขาคุมทั้งร้านคาราโอเกะ เล่นไพ่เก็บค่าคุ้มครอง
ค่าคุ้มครองอะ
กะเพรา3 จาน10 บาท
10 บาทก็เอามาดิ
มึงมาจ่ายกู
ดูไม่เอาไหนเลยนะ <laughs> คือมันดูเป็นแก๊งไร้สาระมากเลย
เพ้อฝันน่ะ
เป็นเหี้ยแหละกูอยากได้ร้านพวกมึงว่ะ
เฮ้ย ดอกก็จ่ายทุกเดือน
เดี๋ยวก็โดนส้นตีนหรอก
นอกจากในหนังจะปล่อยมุกไม่มีใครยอมใครแล้ว ในเบื้องหลังพวกเขาก็แสนจะเข้าขากันได้ดี
เวลาอยู่ด้วยกันก็จะมีแบบแซวๆกันส่งมุกหรือรับมุกมองตาก็รู้แล้วอะ
เหยียบอะไรเหยียบแว่นเหรอเหยียบมือกูเนี่ย
บอกเลยว่าแก๊งนี้คือสุดยอดของสีสันที่จะไม่มีทางทำให้คุณผิดหวัง ถ้าได้เข้ามาเจอพวกเขาสักตั้งในโรงภาพยนตร์เฮ้ยลูกเพ่นี่ลูกพ่อ 13 ตุลาคมนี้มาเจอกันนะพวก